เอาละครับผมสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับ DiRacniE วันนี้ผมมาอยู่กับเกม Tree Simulator 2023 นะครับเป็นทดลองให้เราเนี่ยเล่นเป็นต้นไม้ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าเนี่ยแล้วเราเล่นเป็นต้นไม้เราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ <laughs> Single Player เราไม่มีใคร เรากลายเป็นต้นไม้นะครับหนึ่งต้น ที่เมาส์เร็วมากแป๊บนึง เออ เสียบตา เอาแค่นี้แค่นี้แค่นี้ รูมคืออะไรอ๋อมันจ้าซะเหลือเกินนี่เราคือเราเป็นต้นไม้เราเดินได้ด้วยเหรอ อันนี้คืออะไรอันนี้เป็นแบบญาติเราปะ อุ้ยมีต้นไม้ต้นเล็กๆเฮ้ยขยายเข้าไปได้ด้วยซูมซูม เรามาดูรายละเอียดต้นไม้ดีกว่าต้นไม้เราเป็นต้นไม้สี ดำมีแบบมี กิ่งไม้ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือน กิ่งไม้เริ่มพันคอละ นี่นี่มันบินผ่านหน้าจอมาแล้วนี่นี่นี่อยู่ด้านซ้ายเห็นไหมบินไปแล้ว อุ้ยมันต้องตกใจแน่เลยที่เราเดินได้อะ เป็นต้นไม้ไหนวะเดินอุ้ยเดี๋ยว ผมนึกว่าสิ่งมีชีวิตตรงแรกอ๋ออันนี้เป็นแค่โขดหิน เราลงน้ำได้ปะอ๋อลงไม่ได้ นี่ ขอดื่มน้ำหน่อยเอียงคอดื่มน้ำไหนไหนไหน เอียงคอดื่มน้ำ นี่ไงล่ะนี่เหรอ เฮ้ย ผมกดแบบ spacebar แล้วมัน what คนดูนี่กูมันสุ่มได้ไกลขนาดนี้เลย <laughs> ผมกด spacebar แล้วมันแบบหัวเด้งอ่ะดูดิ ลมพัดไง ทุบหินได้ไหม เออ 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 มันจะแต่งตัวได้ด้วยนะครับ อุ้ยกด shift ได้ด้วย กด shift แบบเนี้ยโอ้ ตึมตึมตื้อดื้อดึมตึมตื้อดื้อดึมตึม ตื้อดื้อเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราแต่งตัวดีกว่ามัน แต่งตัวได้ปะ นี่ไงเอา cosmetic ดูก่อนไทสีฟ้าสีจำช่องเราอ๋อเป็นเนคไทอันนี้ไงเรืองแสงด้วยไม่เอาไม่เอา นี่เนคไทสีขาวฟ้า ติดโบสีชมพูดิ นี่คนน่ารัก แต่โบเรืองแสงนะนี่ดูเฮ้ยเหมือนอันนี้แหละคอนเนคพิงอ่ะตึงตึงตึงเย่เย่เย่อะ มีเสื้อด้วยเหรอ เสื้อไม่เรืองแสงแล้วกัน เสื้อสีน้ำเงินในช่องเราเลยเสื้อสีน้ำเงินนะสีน้ำเงิน กางเกงด้วยทำไมมันเหมือนนี่แหละ เดี๋ยว ทำไมมีบรา what เราใส่บรากันเอาเสื้อออกเสื้อออกเอาไทยออกเลยนี่ไงใส่บรามีโบโคตรแจ่มกางเกงสีฟ้านี่ดูพระอาทิตย์สิทุกคนดูแสงที่มันแบบ ท้อน โอ้สวยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไงคือบงเรืองแสงอย่างนี้อุ้ยน่ารักดูดิน่ารักไหมน่ารัก แล้วก็มีอะไรให้เราทำอีก photosynthesis อุ้ย photosynthesis คือสังเคราะห์แสง อุ้ยสังเคราะห์แสงได้ด้วยดูดิ อู้สังเคราะห์แสงแล้วต้นเรืองแสงเหรอ ดูดิ สดชื่นแสบตาด้วย มีอายุของต้นไม้มาเกี่ยวข้อง นี่คือต้นไม้เราอายุเยอะแล้วนี่ต้นใหญ่ นี่เราอยากต้นเล็กๆ <laughs> อายุน้อยๆอุ้ย อุ้ยสวย ดูดิ เป็นแบบเหมือนเวทมนต์เลยอ่ะดูดิโอ้โห นี่ไงตรงนี้สวยมากเลย โอ้ นี่เหลือแต่กิ่งแล้วว่าแต่ว่าแบบสามารถสังเคราะห์แสงได้นะนี่คือต้นอะไรต้นสนเหรอไม่ใช่ต้นอะไรมันคือต้นอะไร อุ้ยผมอยากได้ต้นที่มันผลเยอะๆอะ banana palm เหรอ coconut palm กูเคยฟังนี้ปะ coconut nut is a giant nut if you eat too much you get very fat เคยฟังปะนี่ไงไม่ใช่เราก็เป็นต้น coconut กัน The coconut nut is a giant nut if you eat too much you get very fat อุ้ยต้นนี้ดีกว่า The coconut nut I wear the skirt ดูใส่กระโปรงได้เลย coconut nut อุ้ยผมชอบต้นนี้จัง ผมเปลี่ยนเอาต้นนี้ดีกว่าเอาต้นเดียวกันนะต้นนี้ผมชอบต้นนี้มันแบบตรงๆดีเลย ไอ้มีต้นอะไรอีก beech ต้น beech มันไม่ค่อยมีใบไม้ผมชอบต้นที่ใบไม้เยอะต้นแรกใบไม้เยอะสุดละ popular 1 popular 2 popular 3นี่ไง ที่เราเล่นตอนแรกปะเนี่ย popular 4อุ้ยมี2ต้นชอบเอาต้นนี้แล้วกันมี2ต้นนี่ดู มีเป็นสหายบัดดี้ B1 บัดดี้ B2 สรุปเกมนี้มีจุดประสงค์เพื่ออะไรนะ เดี๋ยวเราใส่ชุดเปลี่ยนชุดให้มันดีกว่า เราเปลี่ยนชุดให้ต้นไม้โดยการใส่เนคไทเรืองแสงสีฟ้าแล้วก็ เสื้อเรืองแสงเหมือนกันสีน้ำเงินแล้วก็กางเกงเรืองแสงสีฟ้าไม่เอาสีฟ้าเอาสีเขียว นี่ดู ดู ทำไมกางเกงมันถึงทับไทอย่างนั้นวะความจริงแล้วแบบมัน ต้องห้ามทับนี่ ต้นมันใหญ่มากเลย อ๋อถ้าต้นเล็กมันจะสีมันจะกระจายน้อยกว่าแต่ว่ามันจะเป็นแบบสีเข้มกว่าใช่ไหมทุกคนดูนี่นะถ้าผมแบบเพิ่มอายุอะสีมันจะค่อยๆจางแต่ว่ามันจะกว้างกว่า ดูดิ ดู ตื่นตื่นตื่น ดูพระอาทิตย์สิโอ้ ดูพระอาทิตย์สิกับการสังเคราะห์แสงของเรา อู้สวยงาม ว้าวอุ้ยสวยมากเลยทุกคน อุ้ยสวยสวยสวยผมไม่ได้พูดเล่นนะ เฮ้ย ดูดิโอ้โห ได้กลิ่นหญ้าดมกลิ่นหญ้า อ๋อได้กลิ่นหญ้าทุกคน Season Real Time Auto เหรอ SH คืออะไร ไม่รู้ Winter Summer Autumn อุ้ย Autumn ใบไม้เราเปลี่ยนสี ใบไม้เราเปลี่ยนสีเพราะว่า Autumn คือฤดูใบไม้ร่วงหรือเปล่าใช่ไหมใช่ ไม้กำลังจะร่วงอุ้ยไม่นะ ทำแล้วก็ winter กลับมาอีกครั้งแล้วก็พอ winter กลับมาปุ๊บก็จะ กลายเป็น สปริงเหมือนเดิมโอ้ยเราอยู่นะสปริงเหมือนเดิมเนี่ยสปริงนี้ใบไม้เราจะได้งอกงาม สปริงเข้า summer โอ้ดูเวลา สามารถแบบเวลาได้เป็นแบบ Infinity Stone ผมชอบช่วงพระอาทิตย์ขึ้นมากเลยอ่ะดูดิ มีความสุข weather อ๋อ intensity snow อุ้ย มีหิมะตกด้วยทุกคน ต้องปรับเป็น winter ก่อน นี่แบบนี้อุ้ย Jingle bell jingle bell jingle all the way อุ้ยเดี๋ยวภูเขามันเปลี่ยนน้ำแข็งได้ปะอุ้ยอุ้ยหินมันผมคิดเองวะ อุ้ยทุกคน หนาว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  เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอุ้ยอุ้ยมันเปลี่ยนเป็นหิมะจริงๆ ภูเขามันเห็นภูเขาวะตรงนู้นน่ะ ภูเขามันเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งนะเอ้ยมันเปลี่ยนเป็นแบบหิมะตกอะเรามาดูกันดีกว่าว่าน้ำจะกลายเป็นน้ำแข็งหรือเปล่าครับ อุ้ยหิมะปกคลุมหิมะปกคลุม เริ่มมองไม่เห็นอะไรแล้วโว้ยปิดก่อน ปิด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  ปิด ทีนี้ก็ฝนตกแทน นี่หิมะหิมะมาฝนตก เอาหิมะจะหายไหมเนี่ย เอาหิมะไม่หายเหรอหายแล้วไปฝนตกแทน อ๋อฝนตกแล้ว เดี๋ยวปรับฤดูก่อนโอ้ยปรับผิดฤดู สปริง อุ้ยฝนตกกระหน่ำ ก็เพลินมากตอนนี้ ลมแรงฝนตกลมแรง นี่ลมแรงจนตัวโยกนี่ ไม่ใช่นี่ผมกด spacebar อุ้ยดูดูดูโอ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่าทุกคน อุ้ยมืดมากเลยอะน่ากลัว การที่เราอยู่ในป่าคนเดียวนี่คือก็แบบก็เหงาเหมือนกันนะเดี๋ยวเราย่อส่วนดีกว่าเราจะได้ตัวเล็กครับเพื่อนๆเราจะค่อยๆโตไปพร้อมกัน นี่ไงจะได้ตัวเท่าเพื่อนๆเพื่อนๆ อุ้ยดูสิ น่ากลัวเหมือนกันนะ ว้าว อุ้ยแต่มันสวยนะครับผมว่าไม่ได้นะ อ๋อพอมันเอามาเล่นคลายเครียดดี ปิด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 ลมปิดฝนนะเอาเป็นปกติก่อน ท้องฟ้ากำลังขึ้น ฟ้ากำลังจะสว่างฝนกำลังจะหยุดตกใน5 4 3อ้าวไม่ถึงหนึ่งเลย โอ้ฟ้าโปร่งมากตอนนั้นก็จะมีอะไรคือ overcast อะไรคือ overcast อะ เมฆคลุมเหรอใช่ไหม เหมือนแบบเมฆมันคลุมๆยังไม่รู้ มีฟ้าร้องนิดนึงปะ ไม่รู้แหละปิดก่อน หมอกเปิดสุดเลย เปิดเปิด เออ แสบตามองไม่เห็นอุ้ยโอ้โหแสบตามองไม่เห็น เออโอ้ยอุ้ยเราไปหาเพื่อนก่อนเพื่อนจ๋า โอ้ยแสบตาแสบตาปิดหมอกปิดหมอกปิดหมอก sky box fog mountain sky box fog คืออะไร หมอกตามข้างนอกอ่ะโอ้ยหมอกหายยังไงแสบตาโอเค เอาลองปิดดิอ๋อมันคือหมอกตามไม่เอาอ่ะมันฟ้าไม่โปร่ง cloud height ความสูงของเมฆสินะ bird probability เราเปิดที่สุดเลยอยากฟังเสียงนก bird per second 100ไปเลย เออ lag lag ผม lag ชิบหาย lag เลย lag เลย แม่งเปิดสุดนกมาเต็ม ป่านนี้มีแต่นก Bird probability อ่ะ ซึ่งแล้วกันแล้วก็เอา bird per second สัก5ผมอยากให้มีนกมาบินเยอะๆเขาจะได้มาแบบมาดูแลเรา นี่ใช่ไหมนกนี่คือนกปะ ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยตามหานกสักตัว ไหน ไหน ยังไงนกนกนกอ๋อที่ผมเห็นตอนแรกมันไม่ใช่แบบ เฮ้ยมันคือนกอ้าวหาย อ้าว นกหายเข้าไปในหินเนอะ อาถรรพ์ไปเนี่ย UFO compatibility คืออะไรอะ UFO มี UFO มีเหรอลิ้นพันกันมี UFO ด้วยเหรอ เฮ้ยไหน UFO ยังไม่มีสินะ ไม่มีอะไรปรับละ Freeze tree Chat visible land bomb bot เอามาสัก25ตัว สวัสดีเพื่อนๆบอท เอาแค่สัก10ตัวพอกัน สวัสดีวันหนึ่งเอ้ยนาย ไม่เห็นชื่อได้ปะเอ้ามีสัตว์ป่าด้วย เราต้องโตเท่าเพื่อนนะเนี่ยเราต้องโตเท่าเพื่อน ไหนไหนไหนพ่ออยู่ก่อนผมโตแล้วนะครับโอ้ยโอ้โห อันนี้คือ <laughs> ผมตกใจ อันนี้คือไอ้นี่ปะ คือไอ้แลนบอมนั่นปะ โอ้ผมนึกว่ามันจะอยู่ข้างล่างโผล่มาอย่างนี้เลยเหรอ ผมก็อะไร นายมองอะไรอยู่อ่ะ อะ สวัสดีบอท6บอท8เราชื่อจุ๋มนะนายชื่ออะไรหรอ บอท1นายชื่ออะไรเรานายชื่อบอทนายจะไปไหนอ่ะมันไปไม่ได้นะอยู่กับจุ๋มดีกว่าบอท2นายทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเราเพิ่มสัตว์ดีกว่าเพิ่มดีสัก10เอาดีสัก5แล้วกัน rabbit สัก5 foxes สัก5เฮ้ย หนอนเรืองแสง อ๋อมันเป็นพระอาทิตย์ แต่เมื่อกี้มันแบบสะท้อนกบเอ้ยสะท้อนนกเอ้ยไม่ใช่สะท้อนหนอน นี่ผมขอรีรอบนึงเราไปทำปกคลิป ไหน world ใช่ไหมเวลา time นี่ไงหนอนเรืองแสง <laughs> หนอนเรืองแสงอุ้ย เราลืมไปว่าเราเพิ่มสัตว์มาด้วย มีอะไรอีกไหมตัวหนึ่ง squirrel กระรอก10เลย ผมชอบกระรอกมาก เอ้ยไหนขอดูใกล้ๆนี่กวางน้องกวางดูสิ เออ UFO ทุกคน UFO มา ผมยังไม่ได้ดูสัตว์เลย มันจะดูดผมปะ ซ่อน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  วิชาหายตัว ปริง วิ UFO ไปแล้ว มาแล้วก็ไป กลับมาเหมือนเดิม เรามาสำรวจสิ่งมีชีวิตดีกว่าไหน นี่มีกวางมีกวาง มีน้องกวางหนึ่งตัว มีหลายตัวนะ มีอะไรอีกเหรอ มีกระรอกปะมีกระรอกปะ นี่ไงวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยคือกระรอกปะ นี่ไงน้องกระรอกอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีน้องกวางวิ่งไปวิ่งมา น้องกระรอก น้องกระรอกไหนกระต่ายอยู่ไหนอะ นี่เหรอ โคตรโคตรเร็วอ่ะดูดิ น้องกระต่ายเอ้าหายไปไหนละนี่ไงน้องกระต่าย ทำไมกระต่ายถึงตัวเล็กกว่า กระรอกวะ ทำไมกระต่ายถึงตัวเล็กกว่ากระรอก ความจริงคือมันตัวใหญ่กว่าไม่ใช่เหรอหรือผมคิดเองว่ามันตัวใหญ่ นี่คือกระต่ายเห็นไหมทุกคนที่อยู่ข้างล่างผมเนี่ย นี่ก็กระต่าย กระรอกไหนกระรอกดูกระรอกดิ นี่ก็กระรอกไง เอ้ยกระรอกมันแล้วแต่ตัวปะเออมันแล้วแต่ตัวนี่หว่า โอเคโอเค สัตว์ป่าน่ารักจริงๆ <coughs> เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมกับUFO ก็จบไปแล้วนะครับผมกับ Tree Simulator 2023 นะครับ แต่จริงๆ ก่อนหน้านี้เกมนี้เขามีโปรเจกต์มาก่อนหน้านี้อีก แล้วผมก็คิดว่าในอนาคตจะมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ผมรู้สึกว่าส่วนตัวนะครับสำหรับเกมนี้ผมว่าก็เพลินๆดี ถ้ามีอะไรทำมากกว่านี้ก็อาจจะสนุกนะครับ แต่ว่าแค่นี้ก็ดูเพลินแล้วนะ ผมขนาดผมมาเล่นนี่คือผมแบบ นั่งดูสัตว์ป่าดูอะไรไปเรื่อยดูสิ มันวิ่งพล่านเลยแล้วก็มีบอทถ้าสมมติว่ามีเพื่อนก็ชวนเพื่อนมาเป็นต้นไม้ได้ด้วยกันนะครับ ห้องนึงนี่จุได้ถึง100คนเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะครับ ก็ไปจับไปจองกันได้ที่ Steam นะครับผม ตามนี้เลย แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมไว้เจอกันในโอกาสหน้านะครับ ในคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ไว้กด subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมสตรีมที่ Twitch ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับผมไว้เจอกัน เมื่อชาติต้องการครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย